และนี่คือเกม Bonfire 2 Uncharted Soul จะเป็นยังไงนั้นไปเล่นกันเลยครับ นักผจญภัยผู้กล้าหาญ ผู้รอดชีวิตจากทะเลแห่งการสูญเสีย ด้วยภูมิปัญญาจากยุคโบราณ จงเสาะหานักบวชชราในหอคอย พายุคืบคลานใกล้เข้ามา ด้วยเชื้อไฟทรราชแห่งเนครอน อุปสรรคมากมายยังคอยท่า แต่จงอย่าละทิ้งความหวัง ตามหาแผ่นดินและจุดไฟขึ้น นำพาแสงสว่างมาสู่หาดที่ไม่เคยถูกค้นพบ โอเค มาเตรียมตัวเล่นเกม กองไฟเอาสัก ตรงนี้ โอเค ลดเสียงหน่อย แผ่นดินใหม่อย่างนั้นเหรอ เอาเป็นชื่อว่า ปกติ YOMMATHUK จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ แต่ไม่เอา ฉันจะเอาอย่างนี้ แดนของเธอชื่อท็อก โคทามอย ข้ามไปเลยละกัน กระท่อมผ่านเอาเว้นไว้สักตรงนี้ โอเค น่าจะไม่มีอะไรนะ โอเค กดที่กระท่อมพานเพื่อหมายหน้าที่ให้คนงาน ข้ามไปเลยละกัน อันนี้ไปกับ นี่ไป โอเค เราทำไงวะเนี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอ้าเฮ้ย เฉยเลย ไอ้เชี่ยทิ้งเพื่อนทิ้งฝูง
ข้ามไปเลยละกัน
มาที่กระท่อม โอเค อันนี้ออกมาช่วยกัน อันนี้ออกมาช่วยกัน เฉย มาถึงคืนแรกก็เอาเลยเหรอ สวยสวยงามสวยงาม มาดิ ข้ามไปเลยละกัน โอเค อันนี้ไปสร้างต่อ ข้ามไปเลยละกัน มาให้ไวเลย มาให้ไวเลย ข้ามไปเลยละกัน โรงเลื่อยไม้ ตั้งอาคารไว้ก่อน ตอนนี้พักไว้ก่อน เชี่ยฝนตกว่ะ ข้ามไปเลยละกัน ข้าเป็นผู้แสวงบุญ ไม่มีให้อย่างนี้ ถ้ามีให้อาจจะให้อยู่หรอก ข้ามไปเลยละกัน หยุดไว้ก่อน สวยสวยงามสวยงาม ทำไงดีวะเนี่ย เหี้ยโคตรตึง โอเค เอาไปก่อน ไอ้โอ้คิดว่าจะไม่สนุกนะเนี่ย สนุกพอดูเลยนี่หว่าไอ้ใครพลังงานจะหมดอะ โอเค พอพ้นวันที่ 10ปุ๊บ ก็จะพักเลยนะ โดยเฉพาะลงไม้ตัดออกไป โอเค วันที่ 10แล้ว โอเค เซฟไว้ แล้วก็ออก ยาวนานอยู่นะสำหรับเกม The Bonfire 2 Uncharted Soul อ่านไม่ตรงกันสักรอบไอ้โอเค ก็จบไว้เพียงเท่านี้ ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ ไป เจอกันในคลิปหน้า